เฮ้ยจิโกปักซอยมาแล้วเว้ยเฮ้ยวันนี้พวกเราไปมีเรื่องแถวไหนดีวะพี่พี่แถวคลองเตยดิพี่ นั่งก่อนครับลูกพี่ เฮ้ยแกไอเด็กใหม่ลุกไปเลย ขอโทษครับขอโทษครับผมไม่รู้เรื่องครับ ดีมากไอ้โง่ นั่งตัวนี้ก็ได้ครับพี่ เฮ้ยไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้างเลยไป อู้นั่งไม่ได้สักทีเลย เฮ้ยมือเปื้อนขี้ปัดแป๊บ อุ้ยฉันสวยสวยเฮียอะไรล่ะ <coughs> ลูกพี่ เมื่อวานพี่ไปตีกะหรี่ใต้ดินมาเหรอ มึงจะบ้าเหรอดูหน้ากูด้วยรอๆอย่างเงี้ยไปตีกะหรี่ใต้ดินกะหรี่ใต้ดินเนี่ย มันหน้าตาอย่างเงี้ยดูดิ ลูกพี่ พี่พูดกับผมดีๆก็ได้นะถึงพี่จะเป็นลูกพี่ผมยิงพี่ได้นะโอ้ยเจ็ดโอ้ยโอ้ยยิงเงี้ยอะไรมึงเนี่ย บ้าเปล่าวะ เฮ้ยซอมบี้ปั่นจักรยานกันไหม มึงยิงทำไม
พกปืนในที่สาธารณะมันผิดนะ
อะโถ่เว้ย มึงจะยิงทำไมอะไรวะลูกพี่ซอมบี้ดูนั่นซอมบี้อะไร ไหนซอมบี้ โอ้เชิด เฮ้ยซอมบี้ เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูยิงแม่งเองยิงแม่งลูกพี่เออ เฮ้ยระวังนะถอยก่อนถอยก่อนพี่ผมกลัวแล้วกลัวเฮียอะไรล่ะ พี่ยิงมันเร็วหำผมเหี่ยวแล้วกลัวนะเนี่ย ยิงแม่งเลยเออ เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลย เอาดีดิเออ ลงไปผมเอง มันไม่เป็นไรเลยพี่ เอางี้ดิเอาอีกทีเหรอ ฉันมีไอเดียเด็ดแล้ว เอาละเต็มพร้อมนะ โอเคไปหยิบปืนมา เต็มพร้อมทุกคน ยิงแม่งให้เละไปเลย ย่า ยิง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  โย่ เฮ้ยพ่อพ่อ เฮ้ยกูมีไอเดียแล้ว ยิงแบบเอลวิส อย่า เฮ้ยพอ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  เฮ้ยเดี๋ยวกูแว่นให้มันก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยแม่งเท่ว่ะเฮ้ยซอมบี้เท่พี่หมายยิงแม่งเออ เปี้ยงเปี้ยง
อย่าลืมกด ซับสไครบ์
โอ้โหแม่งเต้นกังนำด้วยเว้ยโอ้ยมันเชยไปแล้ว โอ้โหดูแต่ละท่า เฮ้ยพอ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  นี่มันของขวัญจากพระเจ้าเลยนะเว้ย มันเป็นซอมบี้ที่สุดยอดจริงๆมันบ้าแน่ๆเลยนี่มันเยี่ยมไปเลย โอ้โหเยี่ยมมาก เฮ้ยเยี่ยม <laughs> เฮ้ยฮะมึงพูดอะไรมึงฮะ พูดที่อะไรวะมึงอะฮะ อะไรของแม่งวะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยมันเหี้ยอะไรวะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยแม่งเป็นบ้าไปแล้ววะ เฮ้ยกูยังไม่ได้ยิงเลยนะเว้ย เฮ้ยกูยังไม่ยิงมึงเต้นไม่ได้ปะโถ อ๋อบีบอยมึงเอ้า โอ้โหหนักเลยโอ้ เฮ้ยยิงหัวแม่งแต่แรกก็จบแล้วพี่อืม เอ้าเป็นเหี้ยอะไรวะ โอ้สตันเลย เฮ้ยมันตายแล้วว่ะพี่ทำไงดี หนีดิเหี้ยตำรวจเห็นเฮ้ยไปเถอะ เฮ้ยขอเตะทีกดซับด้วย